นุ้ยเชิญยิ้มขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้พระมหาสมปองหลังเจอดราม่าจับสึกสำนักพุทธชี้ไม่ต้องกลัวหากเชื่อฟังคำตักเตือนเจ้าคณะผู้ปกครองเออเรียกได้ว่าอย่าว่าแต่คนดังเลยค่ะที่พอมีชื่อเสียงก็มักจะถูกจับตามองจ้องจับผิดอยู่ตลอดเวลานะคะวงการพระสงฆ์เองก็หนีไม่พ้นค่ะโอ้โหผู้ใดไม่ถูกนินทาไม่มีอยู่บนโลกนะคะเป็นเรื่องจริงค่ะจากกรณีที่พระมหาสมปองตาลปุตโตเนาะพระนักเทศน์ชื่อดังที่ตอนนี้เนี่ยแรงมากระแสมาแรงมากๆแล้วคนก็รู้จักกันดีค่ะได้มีการไลฟ์ เฟซบุ๊ก เผยความในใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเลยทำนองที่ว่าถูกจ้องจับผิดจากพระผู้ใหญ่ให้จับสึกตลอดเวลานะคะโดยยืนยันตลอดเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยตนเองตัวท่านเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาอื่นนอกจากที่จะช่วยคนแล้วจะให้ไปเอากำลังใจจากไหนมาเออมันก็ท้อนะคนดีทำดีแล้วไม่ได้ดีมันก็มีท้อเป็นบ้างเป็นธรรมดานะคะเพราะตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในกำลังของพุทธศาสนาพร้อมกับถามกลับว่าแล้วตัวเองไปแย่งอำนาจหรอยืนยันว่าไม่เหมาะที่จะเป็นระดับเจ้าคุณหรอกไม่ได้คิดจะไปแย่งอำนาจใครเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายฮาไม่ค่อยสำรวมโดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์นะคะพระมหาสมปองเนี่ยได้มีการระบายความในใจเกี่ยวกับความพยายามของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการจะจับท่านเองเนี่ยสึกทางที่ท่านเองก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนมีความสุขนะคะทำให้คนอื่นยิ้มบ้างแหละทำให้คนขำแต่ว่ากลับถูกกดดันต่างๆถูกบางคนมาด่ามาต่อว่าด้วยคำหยาบคายต่างๆนานานะคะท่านเนี่ยก็รู้สึกแบบโหมันท้อเนาะก็เลยมีการออกมาพูดนะคะว่าให้ผมเรียนผมก็เรียนไม่รู้ว่าเรียนบาลีไปทำเอออะไรขออนุญาตใช้คำแรงผมก็เรียนนะให้ผมท่องผมก็ท่องให้ผมทำอะไรผมก็ทำไม่ให้ผมทำอะไรผมก็ไม่พูดไม่ให้ผมหยุดผมก็หยุดผมดื้อเหรอเออผมทำขนาดนี้ยังจ้องจับสึกผมคืออะไรอ่ะผมไม่ใช่ลูกลูกพวกคุณเหรอผมไม่ใช่คนที่พวกคุณปั้นมาเหรอคุณต้องการทำร้ายอะไรผมอ่ะใครจะว่าอะไรผมก็น้อมรับผมพยายามจะหัวเราะคุณคิดว่าผมมีความสุขจริงเหรอคุณรู้ว่าความกดคุณรู้ความกดดันอะไรของเราบ้างมีความรู้สึกนะอะไรกันนักหนาเหนื่อยจ้องจับผิดอะไรอ่ะไปขัดแข้งขัดขาใครเหรอเพราะเราช่วยคนไม่ใช่เสื้อเหลืองไม่ใช่เสื้อแดงไม่ใช่สลิ่มแล้วก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยปไตยจ๋าขนาดนั้นนะคะแล้วก็ยังไงอ่ะท่านเองก็เป็นแค่พระธรรมดารูปหนึ่งเท่านั้นแหละที่ทำงานอะไรก็ให้คนอยากให้คนยิ้มอยากให้คนหัวเราะทำบ้าๆบอๆเข้าใจชีวิตตลกเนี่ยมันเศร้าเนาะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่ามารดาที่ป่วยติดเตียงเนี่ยก็ไม่สบายใจที่ได้ยินข่าวว่าพระมหาสมปองเนี่ยจะโดนจับสึกและพี่สาวเนี่ยก็มีการโทรมาถามอยู่บ่อยๆเลยเพราะว่าเป็นห่วงจิตใจของคุณแม่นะคะท่านเองก็เรียกได้ว่า อึดอัดอะเก็บกดแล้วก็กดดันพอสมควรอะทำดีแล้วก็โดนด่าเออแต่บางคนเนี่ยไม่ทำอะไรแล้วก็มาด่าท่านอะมันทำยังไงคะจิตใจทำด้วยอะไรเนาะกระทั่งในเวลาต่อมาค่ะในโลกออนไลน์เนาะมีการเกิดแฮชแท็กขึ้นมาก็คือ save พระมหาสมปองโดยมีผู้คนเนี่ยส่งกำลังใจให้กับพระมหาสมปองเป็นจำนวนมากเลยค่ะรวมทั้งคุณนุ้ยเชิญยิ้มนักแสดงตลกเนี่ยก็มีการมาร่วมให้กำลังใจพระมหาสมปองผ่านอินสตาแกรมด้วยเจ้าตัวนะคะได้มีการโพสต์รูปภาพของพระมหาสมปองแล้วก็พระมหาไพวันเนาะระบุแคปชั่นว่าไม่มีใครยอมรับสิ่งใหม่อย่างง่ายดายหรอก แต่เจ้าตัวเนี่ยเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงนะคะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พระมหาสมปองตาลปุตโตทางนี้ค่ะจากที่โพสต์ดังกล่าวเนาะมันแชร์ออกไปเป็นกระแสเยอะมากเลยอะทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะอาทิบอกว่าขอบคุณพี่นุ้ยแล้วก็คณะนะที่สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับพศแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนครับบางคนก็บอกนะคะว่าอนุโมทนาบุญด้วยค่ะบางคนก็บอกอีกค่ะว่าผมงงกับสังคมบ้านเมืองเรานะตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรกันไปหมดอ่ะ อาจารย์นุ้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พศครับสาธุพระมหาสมปองบางคนก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ครับเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ไม่ค่อยมีใครมาว่านะคะมีแต่ให้กำลังใจกันมากกว่าเนาะเพราะวินาทีแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ยอย่างคุณนุ้ยเขาเป็นตลกเองใช่ไหมคะ บางทีคนที่เป็นตลกอะสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นอะทุกคนเคยรู้ไหมคะว่าเขามีความกดดันอะไรในชีวิตเขาบ้างทุกคนไม่มีใครรู้ทุกคนเห็นเขาเป็นคนตลกทุกคนเห็นเขาสร้างเสียงหัวเราะแต่บางทีเบื้องลึกเบื้องตื้นอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเขาแบกรับอะไรไว้บ้างเนาะอย่างพระมหาสมปองก็เช่นกันค่ะงานนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยนายสิบบวรแก้วงามรองผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศนะคะพศที่ไม่ใช่แปลว่าพระสงฆ์นะคะรักษาราชการแทนผอ.พศได้มีการเผยถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าพศเนี่ยยังไม่มีข้อมูลผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวท่านพระมหาสมปองเองเพราะว่าสถานะของพระมหาสมปองเนี่ยเป็นพระลูกวัดสร้อยทองเนาะผู้ที่จะสึกพระมหาสมปองได้ก็ต้องเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองโดยตรงก็คือเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองนั่นเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆอ่ะไม่พอใจอะไรท่านเนี่ยก็จะไปจับสึกใครจะไปสึกท่านเนี่ยก็ไม่ได้นะคะแม้แต่พศเองเนี่ยก็ไม่มีอำนาจในการสึกพระสงฆ์และจากหลายๆประเด็นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เกี่ยวกับพระมหาสมปองท่านก็หากท่านเนี่ยปฏิบัติตามคำตักเตือนแล้วก็คำแนะนำของเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นจำเป็นว่าจะต้องกังวลว่าท่านเองจะโดนกลัวว่าจะโดนสึกโดนอะไรนะคะไม่ต้องกังวลเลยเพราะทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีใครที่จะมาจับท่านสึกได้นอกจาก เจ้าอาวาสนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเท่าที่มุกไปดูไลฟ์มาเนี่ยท่านเองก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยค่ะมันอึดอัดเนาะทุกคนคือท่านถ้ามองเป็นเป็นคนก็คือท่านก็คือคนคนหนึ่งอะนะคะบางทีเราเนี่ยตั้งใจจะทำดีอะมันไม่มีใครเห็นมันไม่เป็นไรหรอกแต่เนี่ยเห็นแล้วก็ด่าแล้วก็ว่าต่างๆนานาเสียหายหายนะคะมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่บั่นทอนจิตใจกันเลยทีเดียวค่ะทำให้คนดีเนี่ยไม่อยากจะทำดีต่อแล้วนะคะพูดง่ายๆเนาะยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ท่านต่อไปค่ะมองท่านที่เจตนานะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม